เดี๋ยววันนี้ จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยที่อำเภอแม่แจ่มนะคะ ก็คือร้านนี้นี่เอง นี่มาถึงตอนเที่ยงคนเยอะมาก จันสมก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดค่ะ หาที่จอดกันเลย
ซื้อปุ๋ยคอกจะได้เงินแก้ปัญหาเพื่อเรามา จะไปเสียซื้อจอบ
อันนี้นะคะ ก็มีผักดิบ ผักน่ากินมาก ขันน้ำดื่มน่ารัก นี่นะคะ คนเยอะมากเลยตอนกลางวัน มีที่นั่งสองฝั่งนะคะ มีฝั่งนี้แล้วก็ตรง ฝั่งโน้นอีก คนเยอะคนแน่น ของดีแม่แจ่มต้องร้านนี้เลย เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คนเยอะ ขนมใกล้หมด
ตัวเองว่ายังไง จะปะแนกน้องนี่ไม่ใช่เหรอ มาม่า
เดียวไปแลกขึ้นไป
ขายดีสุดๆ
ต่อไปแห้งต้มยำเนื้อสดกระดูกอ่อน
มาม่าต้มยำ
<laughs> อย่างนี้แหละค่ะ เลียวดีค่ะ
เส้นลูกชิ้นเปื่อย
ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วค่ะลูก
40 กว่าปี โอ้ หนูมาแม่แจ่มกี่ครั้งก็ต้องแวะร้านนี้เท่านั้น <laughs> น่ากินมาก
วันนี้ยุ่งหน่อยก็เบื่อเบื่อหน่อย
ค่ะ
นี่ยำ
คนเยอะทุกวัน ขอบคุณนะคะ
ถ้วยเย็นเอาไปส่งก่อน ถ้วยที่ขึ้นก่อนไปส่ง
ก็คือ 40 กว่าปีแล้วนะ คนเยอะตลอดทุกครั้งที่มา
แป๊บเดียวด้วยน้องแป๊บเดียวค่ะ
นี่นะคะ เมนูที่ร้านนะคะ ก็มี ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวกระดูกอ่อนหมู เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นกลาง เส้นหมี่ขาวบะหมี่วุ้นเส้น แล้วก็มีของหวานเป็นรวมมิตรนะคะ บรรยากาศร้านเนี่ย เปิดมา 40 ปีแล้วนะคะ ก็จะแบบว่า มีความ เป็นบ้านที่พี่เขาอาศัยอยู่จริงๆเลยเนาะ หลังบ้านเขียวๆ มีต้นไม้อยู่ข้างหลัง มีห้องน้ำก็อยู่ข้างหลังด้วย ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ปริง อันนี้ก็คือชามธรรมดานะคะ เยอะมาก นี่เนื้อสด แล้วก็มีเนื้อเปื่อยด้วย น่ากินมาก น่ากินสุดๆ ใช่ค่ะ อันนี้จะมีลูกชิ้นเอ็นด้วย เนื้อสดแล้วก็เครื่องในนะคะ สุดๆสุดๆ นี่คือธรรมดานะจานใหญ่มากดูเทียบกับมือ เนื้อสดก็จะแบบว่ามีความมีเดียมแรนะคะ นี่เครื่องใน ลูกชิ้น สุดๆไปเลย ใครมาแม่แจ่มก็คือบอกได้เลยว่าห้ามพลาดร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรากินแป๊บ เดี๋ยวชิมแบบไม่ปรุงก่อน อร่อย หอมแล้วก็ เราว่าติดหวานนิดเดียวเองอร่อยแบบมันเหมือนหวานพวกแบบ น้ำซุปกระดูกมากกว่า ดี แต่ใดๆก็คือเป็นมนุษย์กินก๋วยเตี๋ยวปรุงเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ต้องขอปรุงนิดนึง อดไม่ได้นะคะ
310 บาทเจ้า
เอาพริกน้ำส้มใส่เข้าไป ขอให้ได้ปรุงมันจะแบบว่ามีความสุข ป่นนิดนึง อันนี้เหรอแล้วก็มีพริกน้ำส้มแบบว่าที่เป็นพริกปั่นแบบนี้นะคะ นี่นะ มาเขาให้ น้ำปลารอแป๊บมันมีความติดหวานเค็มอ่ะ เดี๋ยวอาจจะไปไม่ถึงน้ำปลา แห้งก็น่ากินนะเมื่อกี้เห็นมาทำเป็นต้มยำแห้ง ดีจัง แล้วก็เติมผักลงไปสักหน่อย เป็นแบบว่าคนรักสุขภาพนิดนึง ภาพเขาให้ แล้วก็ในความรักสุขภาพก็คือต้องมีแคบหมู โอ้ย ชื่นใจ กินเครื่องในกันก่อนเลย ดีมาก ดีมากเสมอมา มากี่ครั้งก็คืออร่อยแบบนี้เลย แอบกินหลังกล้อง เนื้อนุ่มมาก มีไส้ด้วยเนาะ ไส้ก็ไม่ได้เป็นแบบไส้ตุ๋นจนเปื่อยขนาดนั้นนะก็คือเคี้ยวได้ เป็นไส้แบบไส้ต้ม ไม่ใช่ไส้ตุ๋น คือไม่ใช่ต้มตุ๋น คือมีคนเข้ามา สั่งตลอดเวลาคนเยอะอยู่ตลอด เยี่ยม
นึกออกปะ
มันก็ ที่บกมือก็อร่อยแต่หนูว่าอันนี้หอมกว่า มันไม่มีความหอมแบบ ไม่รู้
มันก็หอมนะ
อืม ไม่ขนาดสั่งจานธรรมดานะ
อืม
มันมีแบบ เป็นชามใหญ่ๆแบบมากๆอ่ะ
บัวตองนะวันนี้ มาจากหน่อยอินโอ้โหหม้อซึ่งหม้อซึ่งผมเต็มหมดเลยบนดอย เอาไหมขนมเส้นสั่งเนี่ย
เอาเอา
เอาของหวานถ้วยนึงครับ ครับผม ไอ้กี้แกก็พยายามหาว่ามันไปไหนแต่มันสองคนอะเรื่องมาก
อือฮึ
จะไปที่ที่แบบเดี๋ยวนั้น
นี่ วับ ตบหวานตบหวาน มันคือรวมมิตรนะคะ นี่ก็มีแบบว่าแตงไทยแตงเอยอ้ายมีเผือก ดีงามจัง น่ากินมาก กินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆมาก็มาตบด้วยของหวานกันนะคะ อร่อยอ่ะ รู้นะว่าแบบมุมนี้หน้าไม่ได้แต่ว่า อยากให้รู้ว่าเราตักกิน <laughs> นี่ดูดิ อร่อยมากไม่หวานเกินไปแล้วก็เครื่องนะคะ มีเผือกมีเหมือนแบบมีเฉาก๊วยมีข้าวโพดมีขนมปัง แตงไทยโอ้วุ้นมะพร้าว เยอะมากดีมาก เท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณนั้นนะเจ้า
ครับ แคบหมู5
235จ้ะ
2-3 อันนี้จานเท่าไหร่คะ
จานละ50 บาทค่ะ
50แคบหมู
10 บาท
10 บาทขนม
ของหวาน25
25ก๋วยเตี๋ยว50เองนะ ขนมหวาน25ข้าวหมูอร่อยมาก10 บาท
เอาเข้าลูก
ที่ร้านเปิดวันไหนมั่งคะ
เปิดทุกวันลูกหยุดวันเสาร์ค่ะ
หยุดวันเสาร์วันเดียว เปิดกี่โมงคะแม่
8 โมงกับเปิดแล้วลูก
8 โมงถึง บ่ายๆเนาะบ่าย
จะ
3-4 โมงเหรอ
8โมงถึง3 โมงกว่า
8 โมง3 โมงกว่าก็หมดละ
3 โมงกว่า4 โมงอะเจ้า
เจ้า
เอาเข้าอีกหนึ่งถุงนะคะ
นั่งถุงค่ะลูก
เอาข้าวอีกถุงหนึ่งค่ะ
ยาย
ใช่ หนูไปกินบนดอย
ก็จีจอยค่ะ
<laughs>
ถ้า8 โมงกับเข้าตั้งข้างหน้ามันถูกเนี่ย
อ๋อเจ้าได้ค่ะ
เกิดว่าลูกมาถึงนี่เจ้าอีเนาะเจ้า
ได้ค่ะ ปกติก็จะมาถึงเที่ยง
ว่าลูกมาถึง8
ได้
โมง
จ้า
ไอ้ก็มาบ่อยแล้วเนาะ
จ้าน้องก็เคยมาค่ะ
อ๋อ
<laughs> มาอยู่2-3 ครั้งอยู่ค่ะ
เจ้า
ขอบคุณนะคะ
8 โมงนี่หน้าร้านแม่จะแบบเพื่อถ้าลูกค้าบางคนก็เข้าตางข้างถ้ารถมาเนาะเจ้า
ได้ ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลมหมูที่สาม
ก็วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญใจนะคะ แล้วก็ซื้อใส่ถุงกลับไปกินด้วย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อ ก็อร่อยมากๆค่ะ กับร้านนี้ใครที่มาเที่ยวแม่แจ่มนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านจันสม หาง่ายๆเลยเราว่าถ้า search ก็เจออยู่เส้นแบบเส้นหลักเหมือนกันนะคะ ก็ใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมากินนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อแล้ว ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฝนด้วยนะ ฝนไงผู้หญิงที่ตัวลายๆอ่ะ เห็นปะมีลายนิดนึง <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย